ชื่อพยงผิวทองครับ ผมเป็นนักแต่งเพลง ผมไม่สบายผมเป็นโรคตับครับ สาเหตุที่เป็นโรคตับก็คือการเป็นนักแต่งเพลงนี่คือต้องบางครั้งเราต้องอยู่ในวงเหล้าในวงการที่พวกเพื่อนเพื่อนเขาดูดบุหรี่บุหรี่อะไรอยู่นั่นนะนะคือเราเราเราต้องไปทำงานกลางคืนด้วยครับไอ้กับการที่เป็นนักแต่งเพลงอยู่ในห้องอัดเนี่ยเราเรามีความรู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดี จนวันหนึ่งเราเราก็ได้ไปหาหมอ เราก็ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรนั่นนะคุณหมอก็บอกว่าอืมคุณเป็นโรคตับ เขาถามว่าคุณทานเหล้าไหมเราก็บอกว่าเราทานเหล้าเพราะเราทำงานแบบนี้กลางคืนนี้ คุณหมอเขาก็ให้ยามากินก็รักษาตัวอยู่ประมาณสักสี่ปี ในระหว่างที่เรารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็ทรงอยู่ในสภาพแบบว่าอยู่อยู่อยู่แบบเก่าที่เราที่เราเป็นไม่สบายนะครับ วันหนึ่งคือพี่ติ๊กแกก็บอกว่าอาจารย์มันมีทางเลือกอยู่ทางนึงนะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ อาจารย์ลองลองไปใช้ดู อาจารย์ลองเอามากินดูนะ เราก็เมื่อในเมื่อพี่ติ๊กแนะนำเราก็เลยลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้น ครั้งแรกที่ผมกินคือ สีชมพู สีม่วง แล้วก็พิกาดผมกินอยู่ประมาณสิบห้าวัน สิบห้าวันปุ๊บร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงมากเลยครับ จากที่เราผิวดำเริ่มมีมีสีมีสันขึ้นมา จากน้ำหนักของเราที่ มันเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนจนเราเราเริ่มมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันใช่จริงๆ กับโรคนี้โรคตับที่เราเป็นเนี่ยคือในระหว่างที่เป็นมันทรมานมากเลยครับ เราเราจะอดหลับอดนอนอะไรก็ไม่ได้ เราไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยโรคตรงนี้ เราร่างกายเราจะเปลี่ยนไปในทางที่แบบว่าโทรมมากๆเลยครับ พอเราได้พอเราได้มากินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปุ๊บ ร่างกายเรากลับมาแข็งแรง เรามีน้ำมีนวลมีสีมีสันขึ้นคือตอนนี้ผมเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าเซอร์นิตินเขาดีจริงๆครับ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ